ครับมาดูแปลงนา พันธุ์ข้าวครับพี่น้อง เป็นก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าเป็นข้าวนาปีนะครับข้าวไวแสง ข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ แปลงนี้รอบแรกนะครับผมหว่านปุ๋ยสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์นะครับ แต่การหว่านปุ๋ย สิบหก ยี่สิบ ศูนย์เนี่ย ก็ไม่เสมอไปทุกปีนะครับ แปลงนี้นี่ต้องบอกก่อนว่าเป็นนาดินเหนียวนะครับนาดินเหนียว ก็ ดินเหนียวตามสูตรเขาบอกว่า สิบหก ยี่สิบ ศูนย์เพราะดินเหนียวมันตรึง อ่า อ่า P ตัวหลังนะครับ เอ็น พี เค ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับ มันตรึงในโพแทสเซียมไว้นะครับก็เลย หว่านปุ๋ยสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์นะครับ ตอนนี้ยังมีน้ำนะพี่น้อง ข้าวจุดนี้ไม่ได้ตัดนะ ข้าวกำลังงามเตะกอนะครับต้นลำใหญ่ นะมาดูใกล้ๆนี่นี่ครับ ต้นลำใหญ่ๆแตกกอนะครับ นี่นะมีหญ้าแซมพี่น้อง ดึงออกช่างหน่อย การหว่านปุ๋ยผมก็ บอกเลยว่าไม่มีสูตรสูตรตายตัวแน่นอนนะครับ อยู่ที่ข้าวแต่ละปีด้วยนะครับ บางปีถ้าข้าวมันสูงมันแตกกองาม มันสูงเขียวแล้วนะครับก็ไม่จำเป็นจะต้อง หว่านปุ๋ย ไนโตรเจนนะครับ บางคนก็ข้าวงามข้าวสูงแล้วก็อย่าง ยังหว่าน สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์หรือว่า ปุ๋ยยูเรียที่เรา พูดกันนะพี่น้องปุ๋ยยูเรียที่เราพูดกัน แต่ผม แปลงนี้ บางปีผมก็แปลงนี้ถ้าปีไหนที่ข้าวมันกระแด้งฝนตกไม่ดี ข้าวเหลืองกระแด้งต้นเตี้ยนะครับผมก็จะหว่าน ผสม สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ เข้าไปนะครับเพื่อกระตุ้นให้ ข้าวเนี่ย มันได้ชลูด ได้แตกใบยาวๆเพื่อได้ คุมหญ้าให้ทันหญ้าให้สูงกว่าหญ้าหญ้ามันก็จะ เกิดไม่ทันนะครับหญ้าเขาจะไม่ค่อยเกิดหรือตายนะครับเกิดได้มาก็ตายเพราะว่า ข้าวเนี่ย มันคุม ต้นหญ้าไว้หมดแล้วนะครับ แต่ปีนี้นะครับค่อนข้างจะหว่านได้ถูกช่วงนะครับแปลงนี้ หว่านตอนวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับวันแรงงาน หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะ หว่านเสร็จก็ ดินชุ่มๆหน่อยไม่เปียกเอ่อไม่ ไม่ไม่แฉะนะครับเปียกพื้นชื้นพอดีนะครับแล้วก็ฝนตกรินรินใส่นิดหน่อย ข้าวก็แตกกอสวยงามนะครับ นี่เป็นข้าวพันธุ์มะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ การหว่านปุ๋ยก็ ไม่เสมอไปนะเหมือนผมว่า บางคนก็ข้าวงามสวยแล้วก็ยังหนักยูเรียอีกหนักยูเรียอีกนะครับ แต่นี้ถ้าหว่านยูเรียเยอะนะครับข้าวจะสูงมากแล้วก็จะล้มตอน ข้าวตั้งท้องออกรวงมันก็จะล้มนะครับเพราะตอนล้ม น้ำก็จะมาด้วยแถวนี้นะครับมันเป็นทางน้ำ มันก็จะไหลไปนู่นนะครับทางน้ำ จากข้างบนลงมานะ อรอบสองผมคิดว่าจะหว่าน สูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ผสมกับ สูตรเสมอนะครับสิบห้า สิบห้า สิบห้านะ คิดไว้ก่อนนะครับแต่ดูก่อนนะดู ช่วงเดือน กันยายนช่วงกลางเดือนกันยายนก็จะเป็นช่วงของการหว่านปุ๋ย อรอบที่สองนะพี่น้อง แปลงข้างๆนี้เป็นแปลงของ เจ้าอื่นนะครับอันนี้เขาจะออกเหลืองๆหน่อย ผมไม่แน่ใจว่าเขาหว่าน ปุ๋ย หรือยัง แต่เหมือนจะหว่านแล้วฝั่งนู้นนะครับเห็นหว่านอยู่ แต่ก็ยังออกเหลืองนะครับ แต่เหลืองแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะเห็นเห็นอย่างนี้ต้นสูงนะ นะครับเพราะว่าคันนาผมก็สูงนะครับ เนี่ยตรงจุดที่มันงามมากนี่ครับ ผมตัด ใบ ตัดบนสะดือข้าวนะครับ อ่าในสะดือข้าวก็เนี่ยช่วงนี้นะครับนี่นี่ ถ้าเราตัดก็อยู่ประมาณนี้นะครับนี่ ตรงที่ใบมันแตกออกนะครับก็จะตัดประมาณนี้ กรณีข้าวมัน อ่า ถึงเวลา ช่วงมันที่ อ่าสิงหาเนี่ยกลางสิงหาไม่แนะนำให้ตัดถึง โคนนะช่วงเดือนนี้แล้ว มันอาจจะไม่ได้ผลผลิตดี นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าต้นข้าวมันสูงมากอย่างเงี้ยนะครับสูงมากเกินไป ก็แนะนำตัดปลายใบนะครับเดี๋ยวผมจะ แปลงนี้น่าจะตัดอีกได้ตัดปลายใบมันนะช่วง ผมกะว่าจะตัดประมาณสัก ปลายสิงหานะครับ อ่า ปลายสิงหาดู ดูดูก่อนเนาะ ว่าจะเป็นยังไง อ่าตรงไหนมีหญ้าก็ถอนเดินลงไปถอนหน่อยหญ้าต้นเนี้ย สูงตามข้าวไปเรื่อยนะครับพี่น้อง นี่ต้นนี้ อันนี้ สูงข้าวสูงไปยังไงก็สูงตามข้าวอย่างนั้นแหละนะครับ อ่า เป็นแปลงพันธุ์ข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ เอาเมล็ดพันธุ์ข้าวมาลงทั้งหมดเลยสิบสามไร่แปลงนี้นะครับ หว่านเอาไว้ จำหน่ายเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับเผื่อใคร สนใจผมก็จะถ่าย แปลงนี้ก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะพี่น้องนะ ให้ดูการเจริญเติบโตแล้วก็ดูตอนที่มันออกรวงว่าจะมี อ่าปนอะไรไหมนะครับนี่เดินเดินเลาะก็ มีต้นหญ้าต้นอะไรก็ถอนๆออกไปนะครับ อ่า นี่ ต้นลำกำลังสวยงาม ลำใหญ่อยู่นะครับพี่น้องเบิ้ง นี่ ต้นลำใหญ่อยู่นะครับ หว่านตอนแรกเหมือนจะบางอยู่นะครับตอน มันงอกใหม่ๆนะครับตอนนี้มันก็แตกกอแล้วก็ ต้นลำใหญ่นะครับถ้าเราหว่านหนามากนะครับ มันก็มีข้อดีนะครับถ้าหว่านหนาก็คือช่วงแรกเนี่ย มันช่วยคุมหญ้า ไม่ให้หญ้ามันเกิดแซมมาได้ แต่ว่าข้อเสียนะครับถ้าหว่านหนามากถ้าเกิด อา อากาศชื้นฝนตกพรำตลอดเนี่ย โอกาสที่จะข้าวจะเป็นโรคค่อนข้างได้ค่อนข้างสูงนะพี่น้อง ค่อนข้างสูงถ้าหว่านหนาเกินแล้วก็อีกอย่าง เปลืองปุ๋ยถ้าหว่านหนาเกินถ้าเกิด หว่านปุ๋ยไม่ถึงนะครับ ปริมาณไม่ถึงอาจจะทำให้ข้าวออกรวงไม่ดีแล้วก็เม็ดลีบเยอะนะครับ เม็ดลีบก็จะเยอะไปนะครับแต่อันนี้ พอดีครับ พอดีเลย แต่กอมาค่อนข้างได้ใช้ได้ครับแปลงนี้ถือว่า อ๋อสวยงาม เป็นที่น่าพอใจอยู่นะครับปีนี้ แปลงเมล็ดพันธุ์ข้าวเนาะ หว่านสิบหก ยี่สิบ ศูนย์นะพี่น้อง แต่ทุกคนก็ไม่เสมอไปเด้อที่ผมบอกตั้งแต่ช่วงแรก นะ ไม่ให้ว่าโอ้หว่าน สิบหก ยี่สิบศูนย์ทุกปีทุกปีทุกปีไม่ได้นะครับ ต้องดูข้าวในปีนั้นด้วยฝนในปีนั้นด้วยนะครับ ข้าวสูงไหม ข้าวกระเด้งไหม นะครับ ถ้าข้าวกระเด้งมากข้าวไม่ค่อยกินปุ๋ยนะครับ อ่าบางทีก็ต้อง ดูสภาพดินเรานะครับควรจะหว่านปุ๋ยตัวไหน ผมแปลงนี้ผมก็เคยว่าหว่านยูเรียนะครับ หมดเลย บางปีข้าวมันกระเด้งกระเด้งฝนไม่ดีหรือ หว่านแล้วหญ้ามันเยอะนะครับอาจจะต้องตัด ตัดแล้วก็หว่านยูเรียเพื่อให้ต้นข้าวนะมันชะลูดยาวสูง คุมหญ้าเอาไว้นะครับแล้วรอบสองก็ ใส่สูตรรับรวงนะครับ อาจจะเป็นสิบเอ็ด ห้า ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบ ห้า ยี่สิบอะไรแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม ต้นข้าวแต่กอ นี่ ครับดูกอข้าวครับ น้ำตัวนี้ลด เหลือเฉะๆเนี่ยแบบนี้ผมชอบเลยน้ำแบบนี้นะครับ ทำนาไม่ต้องปล่อยไม่ไม่ต้องกักน้ำไม่เยอะนะครับ ถ้าแปลงไหนที่เราสามารถ บริหารจัดการน้ำได้ก็อยากให้ ลดปริมาณน้ำให้เหลือแค่หลังเท้านะครับ บ้านเราก็หลังเท้าเสมอหลังเท้าเราลงไปนะครับ ข้าวจะสวยงามนะครับข้าวจะสวยงามแล้วก็ แตกกอได้ดีรากก็จะหากิน ปุ๋ยได้ดีมากมันจะ ได้แสงตกกระทบไปถึงผิวดินนะครับไปถึงราก รากก็จะหากินเก่ง หากินได้ลึกนะครับต้นข้าวก็จะแข็งแรงนะครับ ป้องกันการล้มตอนที่ข้าวออกรวงด้วยนะพี่น้องนะ นี่ฝั่งนี้ของผมนะครับไปนี้ก็ใช่นะครับ ยาวไปถึง ท้ายหมู่บ้านนะครับ มาดูแปลงข้างๆนะครับเขาตัด เขาหว่านก่อนผมเกือบ เกือบสามอาทิตย์นะแปลงนี้นี่นี่ นี่เขาตัดนะพี่น้อง เขาตัด เนี่ยมาดูข้าวที่เขาตัด ตอนนี้กำลังแตกออกมาแล้ว นี่เขาตัด อืม อ่ากำลังออกเขียวสวยงามกำลังแตกยอดมานะพี่น้องเด้อ ข้าวไปนี่เขาก็หว่านตั้งแต่ วันที่ ห้าหกเมษาวันที่ห้าหรือวันที่หกเนี่ยผมจำไม่ได้เดือนเมษายนก่อนสงกรานต์ นะครับหว่านก่อนสงกรานต์ด้วย เขาทำแบบนี้ทุกปีนะแล้วก็ได้ผลทุกปีเพราะว่าแถวนี้ ถ้าไม่หว่านก่อนนะครับมีสิทธิ์ที่จะ น้ำมาเยอะแล้วก็ทำยาก นะครับหว่านก็เจอน้ำท่วมบางปีเคยเจอนะครับ ฝนตกไม่หยุดไม่หย่อนก็ได้ทำนาตมกันนะครับ ทำน้ำตมก็ค่อนข้างบริหารจัดการได้ยากต้องปล่อยน้ำถ้าปล่อยน้ำไม่แห้งข้าวก็ เกิดไม่ดีนะนี่ข้าวกำลังแตกกอด้วย ครับมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะพี่น้อง อ่าเอาบรรยากาศมาชมมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ความรู้เรื่องการทำนานะครับทำนาหลายหลายปีก็แต่ละปีก็ไม่เหมือนกันด้วยพี่น้อง เพราะว่าฝนไม่เหมือนกันแต่ละปี อ่าอากาศแต่ละปีไม่เหมือนกันนะครับ จังหวะการหว่านนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้าหว่านแล้วไม่โดนฝน ทับมาหนักๆเนี่ย ข้าวก็จะเกิดมาแล้วก็ หญ้ายังไม่เกิดข้าวก็จะเกิดก่อน พอข้าวเกิดก่อนมันก็จะสูงกว่า พอมันสูงปกดินได้หญ้าก็จะไม่ค่อยเกิดนะพี่น้องนะ แต่ถ้าหว่านแล้วเจอฝนพึบเลยเนี่ยโห หนักแบบนั้นต้องแก้ปัญหาค่อนข้าง ยากนะครับ แก้ปัญหาค่อนข้างยากเลยแหละนะ ข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับแปลงนี้ก็ถึงสุดถึงบ้านเขาเลยนี่ บ้านฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้ก็ไปถึงป่าอ้อยนะครับแถวนี้แปดไร่นะพี่น้อง แปดไร่สวยงามเลยนะ ปีนี้ถือว่าโอเคเลยพี่น้อง ถ้าลงไปนี่ก็ ถ้าลงไป น่าจะประมาณเกือบเสมออกแหละบางจุดก็เสมออกแล้วครับ บางจุดที่มัน ดินงามๆก็จะเอ่อ เสมอนู่นแหละเกือบไหลนะครับ แปลงนี้ก็จะ ถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะพี่น้องนะ อ่าตั้งแต่ ผมถ่ายตั้งแต่ช่วงแรกๆตั้งแต่หว่านแรกๆ ตอนตัด เป็นบางส่วนแล้วก็ อ่าจะถ่ายไปเรื่อยจนถึง ข้าวนู่นแหละออกรวงต้นเก็บเกี่ยวแล้วพี่น้อง เนี่ย ก็เก็บหญ้าไป หญ้าตรงไหนมีหญ้าเราก็เดินถอนๆเล่นๆไปนะพี่น้องนะ อ่านี่ เนี่ยหญ้าแบบนี้นะครับ ถ้าน้ำเยอะเนี่ยไม่มีปัญหาเดี๋ยวก็สูงแต่รากมันจะอยู่เหนือน้ำรากจะกินบนเหนือน้ำนะครับกินดินนะเวลาดึงออกง่ายนะครับ เราดึงออกถอนง่ายมากนะครับ ถ้าเจอน้ำมันก็จะ หญ้ามันจะไม่ค่อยถูกกับน้ำเยอะอยู่แล้วนะพี่น้องนะ อ่า จะมีบางเนี่ยตอนนี้มันต้นข้าวมันสูงกว่านะครับทำให้ อ่าหญ้ามันก็จะต่ำกว่าเดี๋ยวมันก็ตายอีกนะครับ ทางต้นมันก็จะเหี่ยวตายแก่ตายของมันเองนะพี่น้อง เออนะครับนี่ เป็น แชร์ประสบการณ์ถือว่าเป็นแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับ ก็เห็นใจบาง ที่นะครับพี่น้องบางที่บางจุดก็ ฝนไม่ตกเป็นนาโคก ดินแห้งขาวไปแล้วนะครับข้าวต้นก็ยัง เตี้ยๆอยู่นะครับหญ้าก็เริ่มแสงขึ้นมาแล้วเพราะต้นข้าวมันยังต่ำหญ้ามันก็เริ่มเกิดมาแล้วมันก็จะแซงต้นข้าว นะครับปีนี้ สังเกตฝนปีนี้จะไม่ตก กระจายมากเท่าไหร่นะสังเกตดู ตรงไหนตกก็ตกซ้ำซ้ำตรงไหนไม่ตกก็ไม่ค่อยตกนะครับบางบางที่ก็ตกพอรินริน ตกพออ่อยหญ้าให้หญ้ามัน อ่าเกิดสวยเนี่ย บางที่ตกซ้ำก็ดีไป ข้าวก็จะได้สวยงามนะ อืม อ่าผมก็เดินเลาะๆไป เห็นข้าวสวยงามแล้วก็อยากเดินมาดูนานะพี่น้องนะ อืม ตอกถอนให้เล่นไป อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกัน กันต่อไปนะครับผม จวดจวดเย้